สวัสดีค่ะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโรคปากแหว่งในทารกนะคะ ก็เพราะว่ามีคุณแม่ถามมาว่าคุณแม่เขาได้ตรวจ เอ็น ไอ พี ที หรือว่า นิป Test แล้วอะแล้วมันมันบอกได้ไหมว่าว่าลูกไม่ได้เป็นปากแหว่งนะคะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าปากแหว่งเนี่ยมันเป็นความผิดปกติของโครงสร้างของทารกในครรภ์นะคะ แต่ว่าการตรวจนิปเนี่ยมันบอกเกี่ยวกับเรื่องโครโมโซมของทารกในครรภ์นะคะ ก็คือมันมันสองอย่าง หมายความว่าถ้าเราตรวจนิปอะเราจะดูเกี่ยวกับโครโมโซมของน้องจะไม่เกี่ยวกับโครงสร้างเลย ไม่ว่าจะเป็นไม่มีแขนไม่มีขา หัวใจที่ผิดปกติ ไม่มีหัว อันเนี้ยนิปบอกไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นส่วนของโครงสร้างเด็ก เช่นถ้าเกิดว่าเอ่อจะพูดตามภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าแบบครบสามสิบสองหรือเปล่าอันเนี้ยนิปบอกไม่ได้ นิปนิปไม่เกี่ยวกันนิปดูแบบส่วนเล็กๆของโครโมโซมในในร่างกายเราอะค่ะ ไม่ไม่ได้ดูเกี่ยวกับโครงสร้างหูแหว่ง มีจมูกไหมหรือว่าแบบ นิ้วเป็นไงนิ้วหายไปหรือเปล่า อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับนิปเลย เพราะว่ามันเป็นความผิดปกติด้านโครงสร้างนะคะ ทีเนี้ยโรคปากแหว่งมันคืออะไรแล้วแล้วมันมีความสำคัญยังไงนะคะ ปากแหว่งเนี่ยกับเพดานโหว่เนี่ยคนละโรคกันแต่ว่าใกล้เคียงกันนะคะไอสิ่งที่ดูง่ายที่สุดตอนอัลตราซาวด์เนี่ยก็คือเรื่องริมฝีปากนะคะ หรือว่าเรื่องปากแหว่งส่วนเพดานโหว่เนี่ยจะดูค่อนข้างยากเพดานคือตรงไหน อันนี้อันนี้ดูหน้าหมอนะ อันนี้ก็คืออ่ะริมฝีปากนะคะ ถ้าแหว่งเนี่ยก็คือตรงตรงปากเนี่ยจะแหว่งแล้วมันมักจะแหว่งตรงปากบน ปากล่างมักจะไม่แหว่งส่วนเพดานอะก็คือข้างในอะข้างใน ข้างในเนี้ยอ่ะอันเนี้ย <laughs> ก็คือเป็นเพดานเป็นเพดานของของของทารกอะนะคะ ซึ่งปากแหว่งเนี่ยมันก็จะเจอได้หนึ่งในเจ็ดร้อยนะคะ โดยจะเจอร่วมกับเพดานโหว่หรือไม่ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เจอบ่อยที่สุดก็คือมันเจอร่วมกับเพดานโหว่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปากแหว่งเนี่ยจะเจอหรือไม่เจอเพดานโหว่ก็ได้เนี่ยก็มักจะเจอในเด็กทารกเพศชายมากกว่าทารกเพศหญิง พวกนี้มันก็คือการงานวิจัยที่เขาแบบรวบรวมมานะคะ ทีนี้ทีนี้ปากแหว่งเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ มันก็มันก็หูมีหลาย classification ว่าเขาจะแบ่งแบบเยอะอะแต่ว่าที่ที่ที่เข้าใจกันง่ายๆก็คือปากแหว่งแบบ unilateral หรือว่าแหว่งแบบตรงข้างๆอะค่ะ จะข้างข้างข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเอ่อ bilateral อะก็คือแบบแหว่งสองข้างอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ midline ก็คือแบ่งแบบตรงกลางนะคะเออจะทุกทุกชนิดเนี่ยจะมีหรือไม่มีเพดานโหว่ร่วมด้วยก็ได้ แต่ถ้ามีเพดานโหว่มันจะสัมพันธ์กับโครโมโซมที่ผิดปกติมากกว่าการมีปากแหว่งนะคะ หมายความว่าคือถ้ามีเพดานโหว่อย่างเดียวอะมีแค่เพดานโหว่อะแต่ไม่มีปากแหว่งอะจะสัมพันธ์กับโครโมโซมที่ผิดปกติได้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปากแหว่งอะจะบวกลบจะมีหรือไม่มีเพดานโหว่ก็ได้นะคะ จะเจอร่วมกับ genetic syndrome หรือว่าแบบความผิดปกติเกี่ยวกับยีนนะคะ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเขาก็มีคนที่ศึกษานะคะ ว่า เอ้ย เรา เรานอกจากพวก เอ่อ genetic syndrome หรือว่าพวกยีนที่ผิดปกติในร่างกายของทารกแล้วอะ มันมีอย่างอื่นอีกไหมที่ ที่ทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ ก็บอกว่ามีนะคะ ก็คือการขาดโฟลิกนะคะ การ เอ้ย ขอโทษค่ะ การขาดโฟเลตนะคะ แล้วก็การสัมผัสกับบุหรี่นะคะ หรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่นะคะ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือ การใช้ ใช้ ยาที่เป็นยากันชักนะคะ หรือแม้กระทั่งการขาดไอตัวซิงค์อะค่ะ หรือว่าแบบพวก เอ่อ แร่ธาตุสังกะสีอะค่ะ ก็มีผลทำให้เกิดเรื่องปากแหว่งได้ ทีนี้เรื่องปากแหว่งเนี่ยมันจะเห็นได้ตั้งแต่อายุครรภ์เท่าไหร่นะคะ คุณแม่เขาก็ เป็นคำถามที่ดีมาก คือ คุณแม่ท่านนี้น่าจะศึกษามาค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าคำถามเนี่ยดูดูจากคำถามแล้วเป็นคำถามที่เป็นคำถามที่น่าสนใจ แล้วก็มีประโยชน์กับลูกของเขา และมีประโยชน์กับการดูแลตัวเขาเองนะคะ ก็คือ เรื่องปากแหว่งเนี่ยเจอได้เร็วที่สุดก็คือในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ สัปดาห์นะคะ ก็คือในช่วงไตรมาสแรก ไตรมาสแรกก็คือตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบสี่ สัปดาห์นะคะ นะ ไตรมาสที่สองเนี่ยก็คือ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ แล้วหลังจาก ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปก็จะเป็นไตรมาสสุดท้าย ปากแหว่งเนี่ยจะเจอได้ชัดที่สุดก็คือตอนช่วง สิบสามถึงสิบสี่ สัปดาห์ ถามว่าเคยเจอไหม เคย เคยเจอในชีวิตการเรียน เอ่อ เป็นเฟลโลหรือแพทย์ประจำบ้านต่อยอดของสู เนี่ยนะคะ หมอเคยเจอทั้งหมด สี่เคสที่เป็นปากแหว่งนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะ ตามตำราเขาก็บอกว่าเราจะเจอมากที่สุดอะตอนช่วงไตรมาสที่สองของการตั้งครรภ์ ไตรมาสที่สองคืออะไร ก็คือช่วงที่คุณแม่เขา มาอัลตราซาวด์ดูโครงสร้างของทารกในครรภ์นะคะ การดูเรื่องปากแหว่งอะเป็นส่วนหนึ่งในการดูโครงสร้างของทารกในครรภ์นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสัมพันธ์กับโครโมโซมที่ผิดปกติด้วยไง ถ้าเกิดว่ามีปากแหว่งเพดานโหว่อะ แล้วยิ่งถ้ามีปากแหว่งสองข้างเนี่ยก็ยิ่งสัมพันธ์ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นน่ะก็จำเป็นที่จะต้องดูส่วนตัวหมออ่ะเวลาที่ ที่เราดูแล้วดูปากแล้วเราไม่เห็นอะทำไงก็คือหมอจะให้แม่ลงจากเตียงเลย แล้วก็แม่ไปเดินเล่นมาไปเดินไปเดินสัก สิบถึงสิบห้า นาที พอเดินเดินไปเดินมาเนี่ย เด็กเขาก็จะพลิกตัวไปพลิกตัวมาอยู่แล้ว เขาก็จะเงยหน้ามาให้เราดู แต่ว่าหูเด็กบางคนแข็งแกร่งจริง ไม่เห็นไม่ยอมพลิกมาหันคว่ำเลยหันก้นให้เลย หมอก็จะนัดเร็วนะคะ ก็จะนัด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มาดูซ้ำนะคะ ก็จะดูจนแล้วใจถึงจะสามารถปล่อยกลับบ้านไปได้นะคะ และและอ่ะมาพูดถึงปากแหว่งต่อจะไปไกล ปากแหว่งเนี่ยมันมีผลกับอะไร คือแน่นอนว่าปากนะมันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่เราใช้กลืนนะ จากตัวเองก็ได้อะปากปากเนี่ยกลืนกลืนลงคอ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กเขาปากแหว่งหรือเพดานโหว่เขาก็จะมีปัญหาเรื่องการกลืนน้ำคร่ำ เพราะก็จะทำให้น้ำคร่ำเนี่ยมันมีลักษณะที่แบบน้ำคร่ำเยอะเกินไปอะค่ะ โดยน้ำคร่ำเยอะเกินไปเนี่ยถ้าวัดไตรมาสเดียวอะเอ้ยเอ้ยถ้าวัดช่องเดียวก็คือเกินแปดเซนติเมตรเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าวัดทั้งหมดสี่ช่องอ่ะก็คือเกินยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรในบางตำรานะคะ อันนี้ก็คือถือว่าน้ำคร่ำเกินนะคะ แล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอเรื่องปากแหว่งที่เป็นแบบปากแหว่งตรงกลางค่ะแล้วมันมีก้อนยื่นตรงเนี้ยก็เราก็จะต้องนึกถึงเรื่องเนื้องอกที่มันมันอยู่บริเวณปากกับจมูกของทารกด้วยนะคะ มันก็จะเรียกว่าเอ่อ nasal หรือว่า oral teratoma นะคะ หรือว่า epinectus นะคะ ซึ่งหูเป็นโรคที่เจอน้อย แรแรแรความหมายของหมอคือเจอน้อยมากค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ย หรือปากแหว่งอย่างเดียวเนี้ยเราจะต้องดูอะไรต่อนะคะ ก็ต้องดูเอ่อความผิดปกติที่สามารถเจอได้ร่วมด้วยกับปากแหว่งนะคะ เช่นนะคะที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือตัวกระดูกนะคะ lumbar กับ cervical ก็คือช่วงกระดูกเอวกับกระดูกเอ่อคอสันหลังส่วนคอของเด็กนะคะ ก็จะเจอร่วมกับปากแหว่งบวกลบเพดานโหว่ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจอเกี่ยวกับความผิดปกติของหัวใจของทารกได้พบได้ร่วมด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เจอเกี่ยวกับโครโมโซมที่ผิดปกติได้ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะโครโมโซมที่ผิดปกติคู่ที่ สิบสาม นะคะ หรือว่าโครโมโซมคู่ที่ สิบสาม เกินนะคะ ตัวโครโมโซมคู่ที่ สิบแปด เกินเนี่ยก็ยังสามารถเจอได้ร่วมด้วยนะคะ ทีเนี้ยถ้าเจอเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่ทำอะไรก็คือต้องให้แนะนำให้คำปรึกษานะคะ ว่าสามารถเจอร่วมกับโครโมโซมที่ผิดปกติได้ ก็จะแนะนำให้คุณแม่เจาะตรวจโครโมโซมนะคะ อาจจะเป็นการเจาะน้ำคร่ำหรือว่าการเจาะเลือดเอ่อสายสะดือทารกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่อายุครรภ์ที่มานะคะ แล้วก็จะต้องเอ็กโคดูหัวใจของทารกในครรภ์อย่างละเอียด รวมถึง targeted ultrasound ก็คือดูโครงสร้างอย่างละเอียดกว่าที่ละเอียดเดิมแล้วนะคะ แล้วก็แนะนำว่าท้องถัดไปเนี่ยก็ควรจะกิน folic acid อย่างน้อย สี่ มิลลิกรัมทุกวันก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะ ทีนี้ คุณแม่เขาก็ถามอีกว่าอ้าว สมมุติไอ้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยเคยมีลูกเป็นปากแหว่งในท้องนี้แล้วท้องหน้าล่ะคะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าท้องเนี้ยลูกเป็นปากแหว่งท้องหน้าโอกาสเด็กก็จะเป็น ปากแหว่งในลูกคนที่สองเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากชาวบ้านทั่วไปนะคะและก็ถ้าเกิดว่าเด็กเป็นมีพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งเป็นปากแหว่งเนี่ยลูกก็จะเป็นปากแหว่งได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ในท้องถัดไปเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกคนแรกเป็นปากแหว่งและมีพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งเป็นปากแหว่งลูกคนที่สองมีโอกาสเป็นปากแหว่งเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า พ่อหรือแม่เป็นปากแหว่งแล้วก็ลูกคนแรกเป็นปากแหว่งลูกคนที่สองเป็นปากแหว่งลูกคนที่สามมีโอกาสเป็นปากแหว่งได้กี่กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะค่อนข้างสูงมากถามว่าในชีวิตการทำงานของหมอเคยเจอไหมเคยเจอที่แม่เป็นปากแหว่ง ลูกคนแรกเป็นปากแหว่งและตอนนี้มาอัลตราซาวด์ลูกคนที่สองก็เป็นปากแหว่งนะคะแต่ว่า คือครอบครัวเนี้ยคือเขาแบบไม่มีความผิดปกติด้านโครโมโซมเลยเขาก็สามารถผ่าตัดซ่อมแล้วก็แบบ